ครับในข้อที่ 16 นะครับเขาบอกว่ายักษ์ตนหนึ่งมีกล่องมหัศจรรย์ใบหนึ่ง นะ ซึ่งมีขนมอยู่ในกล่องเมื่อเปิดกล่อง จำนวนขนมจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า นะสมมุติว่า ถ้าตอนแรกนะครับในกล่องมีขนม10ชิ้นนะกล่องถูกปิดอยู่นะในกล่องมีขนม10ชิ้น พอเปิดกล่อง จำนวนขนมมันจะต้องเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับ นะเปิดกล่องมาจำนวนขนมจะกลายเป็น2เท่าของ10ชิ้นก็คือจะกลายเป็น20ชิ้น นะ และทุกครั้งที่เปิดกล่องยักษ์จะกินขนม8ชิ้น นะลองยกตัวอย่างจากเมื่อกี้นะ จากตอนแรกในกล่องมี10ชิ้นพอเปิดปั๊บ จะกลายเป็นมี20ชิ้น ยักษ์ก็จะกินไป8ชิ้น20ชิ้นกินไป8ชิ้นก็จะเหลืออยู่20ลบ8ก็เหลืออยู่12ชิ้น นะ เป็นแบบนั้นนะครับนะสมมุติตัวเลขขึ้นมาให้เข้าใจโจทย์ก่อนนะ เขาบอกว่า ซึ่งเมื่อยักษ์เปิดกล่องเป็นครั้งที่3พบว่ามีขนม8ชิ้นและยักษ์ก็ต้องกิน8ชิ้นใช่ไหมครับ ซึ่งยักษ์จะกินขนมหมดพอดี นะอยากรู้ว่าเดิมตอนเริ่มต้นนั้นมีขนมอยู่ในกล่องกี่ชิ้น โจทย์มันมีมาแค่นี้นะครับนะ เมื่อเราอ่านจบเนี่ยเราเริ่มคิดว่าเราจะใช้การคิดย้อนกลับ เราก็เลยสร้างตารางครับนะสร้างตารางนะ ตารางนี้เราก็ออกแบบเองเนาะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับลองดูนะ เนี่ยเปิดครั้งที่1เปิดครั้งที่2เปิดครั้งที่3นะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีเรื่องของจำนวนขนมในกล่องนะครับ นะถูกกินไป แล้วจะเหลืออยู่เท่าไหร่ นะจำนวนขนมในกล่องนะถูกกินไปแล้วจะเหลืออยู่เท่าไหร่ แต่ไอ้เจ้าจำนวนขนมในกล่องเนี่ยนะครับ นึกออกไหมครับว่า ก่อนเปิดกับหลังเปิด พอหลังจากการเปิดปั๊บจำนวนมันจะเพิ่มเป็น2เท่า ดังนั้นไอ้เรื่องจำนวนขนมในกล่องเนี่ยก็เลยต้องแบ่งแยกย่อยออกมาอีกเป็นก่อนเปิดกับหลังเปิดครับ นะ เอาละเนี่ยก็จะสร้างตารางได้แบบนี้นะครับนะ แล้วเราก็จะเริ่มการคิดย้อนกลับกันนะครับ เขาบอกว่า เมื่อยักษ์เปิดกล่องเป็นครั้งที่3ก็คือเป็นหลังเปิดครั้งที่3ใช่ไหมครับจะเจอขนม8ชิ้นครับ หลังเปิดครั้งที่3จะเจอขนมอยู่8ชิ้น ตรงนี้ก็เลยเป็นสเต็ป1นะครับ เอาล่ะ ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นการเปิดครั้งไหนก็ตาม ยักษ์มันจะต้องกิน8ชิ้นเสมอ นะดังนั้นตรงนี้ครูก็เลยไม่ได้มองว่าเป็นสเต็ปที่เท่าไหร่นะครับนะ ยักษ์มันจะกินไป8ชิ้นเสมอนะครับนะ หลังเปิดมันเจอ8ชิ้นมันกินไป8ชิ้นเพราะฉะนั้น จะเหลือขนมอยู่ก็คือ8ลบ8 จำนวนขนม พอเปิดมามี8ชิ้นถูกมันกินไป8ชิ้น8ลบ8ก็เหลือ0แล้วนะครับ นะ หมดแล้ว แปลว่า ถ้าเปิดกล่องครั้งต่อไปจำนวนขนมจะเป็น2เท่าของ0ชิ้น2คูณ0ก็ได้0ก็คือจะไม่มีขนมอีกแล้วครับ นะทีนี้เราจะคิดย้อนกลับไปเพื่อหาจำนวนขนมตอนเริ่มต้นนะครับนะ อยากรู้ว่าเดิมมีขนมในกล่องกี่ชิ้นตอนเริ่มต้นมีกี่ชิ้นเอาละครับ เด็กๆครับ ก่อนเปิดกับหลังเปิด ก่อนเปิดมีเท่าไหร่หลังเปิดจะมีเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าใช่ไหมครับ แสดงว่าก่อนเปิดมันจะต้องน้อยกว่าหลังเปิดไป2เท่าครับ ดังนั้นจากตรงนี้นะครับ คิดย้อนกลับไปครับว่าก่อนเปิดมันจะต้องมีเท่าไหร่ตรงนี้ก็จะเป็น step 2นะครับ น้อยลงกว่า8ชิ้นไป2เท่า8หาร2ก็จะเท่ากับ4ชิ้น นะ ก่อนจะเปิดนะครับ ก่อนจะเปิดในครั้งที่3ในกล่องจะต้องมีขนม4ชิ้นขนม4ชิ้นเนี่ยมันจะมาจากไหนล่ะ มันก็ต้องมาจากขนมที่เหลือ จากการ กินไปในครั้งที่2โอเคไหมครับเนี่ยจากการกินไปตรงนี้เหลือจากการกินไปตรงนี้ นะจะต้องเหลือขนมอยู่4ชิ้น นะ ดังนั้น ข้อมูลช่องนี้นะครับก็จะไปสัมพันธ์กับจำนวนขนมที่เหลือ หลังจากที่มันกินไปครั้งที่2นะครับ โอเค ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น4นะครับ4ชิ้นนะครับ ยักษ์มันจะต้องกินแล้วเหลือขนมอยู่4ชิ้นนะครับ เหลืออยู่4ชิ้นแล้วมันก็ปิดกล่องใช่ไหมแล้วมันปิดกล่อง พอมันเปิดกล่องจำนวนขนมจาก4ชิ้นก็จะเพิ่มเป็น8ชิ้นอย่างเงี้ยพอนึกออกนะครับ นะ ดังนั้นตรงนี้ก็คือ step 3ของเรานะครับ นะซึ่ง step 3เนี่ยกับ step 2เนี่ยมันสัมพันธ์กันครับ มันคือเหตุการณ์เดียวกันนะมันคือ สิ่งเดียวกันมันคือสิ่งเดียวกันนะ เอาละครับ ยักษ์มันกินไป8ชิ้นแล้วยังเหลือขนม4ชิ้นได้ แสดงว่า ตอนก่อนที่มันจะกินนะก่อนที่มันจะกินมันจะต้องมีขนมอยู่8บวก4ก็คือ12ชิ้นใช่ไหมครับ นะแปลว่า เมื่อมันเปิดครั้งที่2มันจะต้องเจอขนม12ชิ้นครับมันจะต้องเจอขนมเป็น8บวก4นะครับ ในการเปิดกล่องครั้งที่2มันจะต้องเจอขนม8บวก4เท่ากับ12ชิ้น นะ8ตรงนี้ก็คือส่วนที่มันกินไป4ตรงนี้ก็คือ ขนมที่เหลืออยู่ นะ เพราะฉะนั้นตอนที่มันเปิดกล่องมานะครับเปิดกล่องมาในครั้งที่2มันจะต้องเจอขนม12ชิ้นครับ นะ โอเคอันนี้ก็จะเป็น step ที่4แล้วก็คิดย้อนกลับไปครับ ว่าแล้วตอนก่อนเปิดล่ะ ตอนที่ยังไม่ได้เปิดครั้งที่2อ่ะ ตอนที่ยังไม่ได้เปิดครั้งที่2ก่อนเปิดกับหลังเปิด นะหลังเปิดจำนวนขนมจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าแสดงว่าก่อนเปิดจำนวนขนม ต้องน้อยกว่า12ชิ้นไป2เท่า นะดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น12หารด้วย2เท่ากับ6ชิ้นนะอันนี้ก็เป็น step ที่5นะใช้การคิดย้อนกลับมาเรื่อยๆนะครับ นะ ก่อนที่จะเปิดครั้งที่2ต้องมีขนมอยู่6ชิ้นไอ้ขนม6ชิ้นเนี่ยมันจะมาจากไหน มันก็ต้องมาจากขนมที่กินเหลือ มาจากครั้งที่1ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนครั้งที่1เนี่ยหลังจากกินครั้งที่1ไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะต้องเหลือขนมอยู่6ชิ้นครับ ตรงนี้ก็เลยเป็น step ที่6 step ที่6กับ step ที่5เนี่ย มันตรงกันนะครับ มันตรงกันนะครับนะ เนี่ยมันจะส่งค่าถึงกันแบบเนี้ย ช่องนี้ส่งค่าไปให้ช่องนี้ ช่องนี้ส่งค่าไปให้ช่องนี้ โอเคคงพอดูออกนะ ต่อไปนะครับ ในครั้งที่1นะครับ มันกินไป8ชิ้นแล้วยังเหลือขนม6ชิ้นได้ นะครับแสดงว่าจำนวนขนม ตอนที่มันเปิดกล่องมานะครับมันจะต้องเจอขนมอยู่8บวก6ก็คือ14ชิ้น นะครับ อันนี้ก็เป็น step ที่7นะ หลังจากเปิดกล่องนะครับ มันจะเจอขนม14ชิ้นมันกินไป8ชิ้นมันก็เลยเหลืออยู่6ชิ้นนะครับ งั้น คิดย้อนกลับไปตอนก่อนที่จะเปิดกล่องครับนี่ก็คือตอนเริ่มต้นนั่นเองนะ ซึ่งก็จะเป็น step ที่8ของเรานะครับ ก่อนเปิดกับหลังเปิด หลังเปิดจำนวนขนมจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าแสดงว่าตอนก่อนเปิด จำนวนขนมต้องน้อยกว่า14ชิ้นลงไป2เท่า ก็เป็น14หารด้วย2เท่ากับ7ชิ้นนี่ตรงนี้คือคำตอบครับ นะคำตอบอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ งั้นตอบ เดิม มีขนม ในกล่อง นะตอนเริ่มต้นเลยนะ เท่ากับ7ชิ้น นะมี7ชิ้นยักษ์มาเปิดครั้งที่1มันจึงกลายเป็นมี14ชิ้น ถูกกินไป8ชิ้นก็เหลือ6ชิ้น นะจาก6ชิ้นนี้เมื่อเปิดครั้งที่2ก็เลยกลายเป็น12ชิ้นนะเพิ่มเป็น2เท่ายักษ์กินไป8ชิ้นก็เหลือ4ชิ้น นะ จาก4ชิ้นตรงนี้นะครับ เมื่อยักษ์มาเปิดกล่องก็เลยกลายเป็น8ชิ้น ยักษ์ก็กินไป8ชิ้นก็หมดครับ นะ โอเคนะ การคิดย้อนกลับนะครับใช้การคิดย้อนกลับ คิดว่าข้อนี้คงเข้าใจละนะ